สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีผ้ารวยน้ำพี่น้องมาติดตามแนวทางตาฝันแม่นนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับ งวดที่ผ่านมา ของตาฝันแม่นนะครับหกเจ็ดเจ็ดหกเข้าตรงตรงๆนะครับ งวดวันที่หนึ่งนี่เฮามาไปตามไปฟังนะครับว่าตาเราสิมีตัวใดนะครับ ฝากตอนพี่น้องทั้งบ้านตัวใดนะครับ มาไปฟังน้ำกันครับ
โอ้งวดบางหนึ่งฝันเขาคักเขาแน่เด้เนาะคุณตาเนาะ
ค่อยเขา เออฝันเขาบอกว่าเขาคักอยู่ที่ผู้ฝันก็ได้มันใจแต่ว่าหังมันมีแนวเสกออก
<laughs>
ดวงบ่ดี
นี่แนวเสือกออกติ
เออมันมาฝันซ้ำอีกนี่นะหางเทียมันก็ได้เที่ยที่สองก็มีจังซี่
แม่น
ครับ
อ่ามันก็เลยทะเลทลายทันทีคนก็ได้จักเจ้าอันใดแท้ใส่ตะข้างเนี่ยมาเสือนสุดท้ายจังแล้วอ่ามันไปเขาก็เรียกน้ำตาเทียนสันดี
มักคักติ
อ่าอ่าก็ไปซื้อน้ำตาเทียนบัดมันออกมันออกซุ่มเขียนไว้เจ้าฝันที่แรกบนบาดโอ้ยบัดไปเบิ่งในอันหนังสือบาดนี่โอ้ยมันก็เข้าทั้งบนทั้งเหนือแม่มันเลยเฮ็ดปวกไก่หน่อยเอามามาไม่มีไอ้นึงไปเฮ็ดสู่กินน่ะเฮ็ดปวกจะได้มาหอมกระดับไปแท้ใบเฮ็ดปวกใบเฮ็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย
ก็มากิน แล้วมากินอยู่บัดอ้ายนั้นเพิ่นบ่ได้ตีเอาน่ะสองแปดมันมีสองคนเด้ช่วงจะเห็นมาบัดนั้นละเฮ็ดบ่เฮ็ดสู่กิน
บาดนี้งวดนี้คุณตาฝันแล้วบ่จ้า
อันนี้ฝันแล้วอันนี้ก็คาดว่ามันสิแม่นมันก็ฝันไปแบบแบบแบบทำนองเก่าอยู่ฝันว่าได้กินพร้อมนี่
จ้า
และกินนั่นคือบ่ได้กินแต่ว่าผันมันทำมันมันเป็นผู้หญิงสองคนนั้นจะเป็นไผบ่จื้อได้อยู่แต่ฝันที่แรกบาดนี้จื้อได้ผู้เดียวมันลืมย้ายใบใบตูบู
โอ้ครับครับ
อ่าใบตูบูแล้วมันผู้หนึ่งจักเป็นผู้ใดผู้หนึ่งไปคือจังเอียนเนี่ยย้ายบ้านบ้านเนี่ยเขาเจ้าพากันเฮ็ดหยังบ่โตเพิ่นย่างไปย่างไปแบบไปเก็บเห็ดปวกนี่แหละย่างไปแล้วก็จักเอาปลามาแต่ไสที่โตก็ได้ ยายก็มาพอดีสุดต่างคนต่างหาหาปลาแต่ว่ามันเป็นหนอง เป็นหนองมันน้ำแห้งเพราะไปต้มเนี่ย เก็บปลาเก็บมาแล้ว บ้านนี้ ได้แล้ว อันแพก็มีปลานะ มึงดู ไปพ่อย่ายใบเนี่ยตัวบู อันได้บ่นั่นปลานั่นได้อยู่ว่าซั่นดอก ได้หลายแต่ว่ามันเคยได้มันตะเกามันก็ได้อยู่เหนืออยู่นี่นี่มันก็ได้อยู่ก็ห่างว่าต่อเก่าว่าซั่น รถเอาให้ย่ายใบบาดนี่
ปลานั่น
เออปลาน่ะ ย่ายใบอยากได้นำมันก็เลยเอาให้ย่ายใบเอาให้ย่ายใบหลายเติบเด้ บาดในผู้นึงก็ให้ แต่ว่าผู้ที่สามนี่ ให้คือบ่ให้มันจำบ่ได้ว่ามันให้อยู่นะบ่ให้หลาย
ครับ
แต่ว่าย่ายใบนี่ให้ นั่งเว้ากันคักๆกับย่ายใบเนี่ยตู่ปูเนี่ย เว้ากันไปไหนนั้นนี่มาว่าจังได๋ ย่ายก็ หายังหาอยู่ดิปลานี่ยังหาอยู่ดิย่ายอยู่เฮียนยังหาปลาอยู่ยังเก็บปลาอยู่ ปลาบ่ได้สาแต่ว่าเก็บปลา
ครับ
อืมมาแล้วเห็นย่ายใบก็เลยให้ย่ายใบ ย่ายใบอยากได้นำ เออพ่อเอาปลาให้ย่ายใบ เอาปลาให้ย่ายใบแล้วกัน อันสองคนนั่นก็จักไปใส่มิตรย่ายใบหันอยู่น้ำบาดนี่ ปิ้งเอาเด้อส่วนอันซุมมันอัน แพ้นี่แล้วเดี๋ยวว่านั้นปิ้งเอาว่าซั่น ปิ้งเอา ตอนซุมนี่ตั้งคอยเหยียบเสียไว้ว่าซั่น เพราะว่าจังซั่นย่ายใบรถสิหนีเมียเห็น ก็เลยหูเมีย มานอนตีว่ามันจะบ่ทำนองบางเฮ็ดปวกเพิ่นหนึ่งหั่นบ่เนาะ ว่าแต่แปดสิยังอยู่บ่เลขนี่ว่าจังได๋ นอนคิดไปคิดมา บาดนี้ก็ คิดมาตีมาเบิ่งยายใบนี่ตายแล้ว บ่แม่น ศูนย์ แปดสี่ไปจังสี่บ่เนาะว่าจังได๋
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
อ่า อ่า
อืม
ศูนย์แปดสี่ไปจังสี่บ่เนาะว่าจังได๋ บาทนี่ก็มาตีตีกับ สี่ศูนย์แปดไปจังซั่นนะ
สี่ศูนย์แปด
อ่า ตีละลิ้นนี่
เอาเอา ศูนย์แปดสี่พ่อ
อ่าตีไว้
มันตัวเดียวกัน
นี่ล่ะ ปลามันก็เป็นแปดเด้ ย่ายใบก็ตายแล้ว เอาย่ายเอาให้ย่ายใบนะ ให้หลายดิ ปลา แต่ว่าผู้นึงก็ให้บ่หลายปานใดดอกเพราะไปกิน แต่ว่าผู้นึงว่ามันให้อยู่นั่นแหละหังจักพากันไปใส่มีแต่ได้ใบอยู่ ยืนบอกกันอยู่หั่น พอย่ายใบสิไป ตกกับหูเมียรถ หูเมียแล้วก็เอ้า เลขจะแล้วแปดยังวะมันคือฝันนั่นเสียกันนอนตีอยู่ นอนตีย้ายใบตายคนตายนี่แล้วเนี่ยมันเป็นศูนย์ได้วะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ว่าแต่แล้ว
ตัวใหญ่ๆนี่
ตีเลขสามตัว
โอ้ย
ศูนย์สี่ แปด
สามตัวตัวแรกก็ตา
ฮะ
ศูนย์สี่แปดบ่ศูนย์แปดสี่
เออศูนย์สี่แปดครับครับเอาอีก
อืมเพิ่นสิกลับดอก
อ่า ครับเอาอีกเลขสองตัว
ครับ
เพราะว่า มัน มันหามันเป็นเลขสองตัว เอาศูนย์สี่สี่ศูนย์นำ
ศูนย์สี่ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแปดศูนย์นำ
แล้วก็สี่แปดนำ
แล้วก็สี่แปดไปสั่นเดียว เนี่ยคนไปหันไปนี่มันก็ลืมแน่แล้วคำฝันมันก็ฝันหลายหลายเด้ ไปนั่นนี่คือพอเศร้า ความจำก็บ่จะดีคือเก่าเดี๋ยวจำได้ครับมันย้ายไปให้ย้ายไปหลายป่า
งวดนี้ฝันนี่จำได้คักบ่พ่อ
อืมจำได้คักอยู่หมด
สีแดงเนาะ โอ้ย ไม่ถ้าเบิ่งซื้อดอก
เลขสามโตก็เฮ็ดไปก็ได้
ตัวใดมากก็มูพ่อ
ฮะ
ตัวใดมากก็มู
ศูนย์แปดสี่ มักอยู่ทั้งศูนย์แปดศูนย์สี่
มักศูนย์แปดกับศูนย์สี่
อืม เออสี่แปดเออมามักเหมือนได้เลขอยู่นี่ เพราะว่าตีกับตีอะไรจังสันเด้
อ๋อ
อ่าสี่แปด
มักซ้ำกัน
อ่า เออในคำพันสี่แปดหรือสี่ศูนย์แปดหรือแปดศูนย์สี่จังสินะ
ค่ะ
ไปจังสันได้ยังไง แบบโกโก้ได้ละพี่น้องเอ้ย
บุน่ะแบบโกโก้สั่น
แบบโกโก้ได้ละ
อีพอแล้วว่า
เอาแบบโกโก้ว่าซั่น
โกโก้เลย
ฟันเข่าแตะตองวดผุนเนาะพอเนาะ
อืม
แต่เก่าคันฝันต่องวดจั่งซี้นี่เลาแม่น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องมันบ่ตรงปานใดเดี๋ยวค่อยให้คุณตาเพิ่นนั่นมาให้จักหน่อย
เดี๋ยวทางนั้นเพิ่นเอาก่อน
นั่นเป็นเอียงข้าง
ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่แปดนะครับ
อืม
บ่หลาย
เดียวบ่มีอีกครับ มาก็สิมาถามคุณตาว่าสิฝันเพิ่มบ่เท่านั้นนะครับ
อันฟังสุขทุกคนที่เบิ่งที่ชมขอให้โชคดีขอให้เป็นจำบุญมันขึ้นเด้อ สมความปรารถนาสาธุ
ครับ สาธุ สาธุ
สาธ
สาธ
ุ
ครับ
ุ
ขอบคุณตาฝันแม่น
เอา
แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกไลค์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
อืม ครับขอให้โชค